กวนพี่แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีครับชื่อซานนะฮะอยู่ปีหกครับผม
ค่ะ ตอนนี้เป็นอะไรในละคร YothiTheatre คะ
อ่าตอนนี้ก็เป็น ลักษณะเหมือนกับผู้จัดผู้กำกับอะไรแบบนี้ครับผม
จุดเริ่มต้นเนี่ยกว่าจะมาเป็นผู้จัดกว่าจะดำเนินงานมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเราเริ่มต้นมาจากอะไรและมันผ่านอะไรมาบ้างคะ
พูดถึงจุดเริ่มต้นแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่คนคนหนึ่งครับเอ้อเรียกว่าท่านท่านหนึ่งดีกว่าเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมสมมุติให้ดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่ะคุณเข้ามานี่ก่อน ตั้งแต่ผมเล่นละครไปเมื่อประมาณสามสี่ปีที่แล้วครับ หลังจากนั้นทุกอาทิตย์เขาจะเดินมาหาผมเจอหน้ากัน ซานซาน นายอย่าลืมละครเวทีของเรานะ
เตรียมงานมาเนี่ยเหนื่อยมากขนาดไหนไหมคะหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าเป็นจุดที่เรารู้สึกว่ายากมากเลยในการทำงานครั้งนี้
เหนื่อยเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับอ่ายากไหมก็ยากฮะ สรุปว่าทั้งเหนื่อยทั้งยากเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นความท้าทายที่
อืม
เราอยาก เอ่อพิชิตมันให้ได้แบบนี้ดีกว่าบอกอยู่แล้ว
เราขอเชิญทีมงานผู้กำกับที่เหลือเข้าในเฟรมนี้ด้วยเลยได้ไหมคะ ค่ะ ขอเชิญทุกคนที่มาใหม่เมื่อสักครู่เนี่ยแนะนำตัวกันนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นอะไรในงานนี้ค่ะ
ค่ะชื่อพราวอยู่ปีสามเป็นหนึ่งในทีมผู้กำกับ
อ่า
ครับชื่อกายครับปีหนึ่ง
ฮะปีหนึ่ง
ปีหกครับ
อีปีหนึ่งจะจบใช่ไหมอีกปีหนึ่งจะจบ
ใช่
แล้วคุณล่ะ
ชื่อจีรุ่นเดียวกับ
อืมก็ถือว่าเป็นผู้อาวุโสในคณะของเราแล้วนะคะ
จริงเหรอเนี่ย
หมายถึงว่าแก่
อ๋อไม่ค่ะแค่มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าคนอื่นอ่าแล้วก็มีน้องใหม่หนึ่งคนเออ คนที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยลองรีวิวบรรยากาศการเตรียมงานของเราว่าเออมันมีความยังไงบ้าง
ตอนแรก พราวคิดว่ามันจะมาแบบ feel ตึงๆ บรรยากาศเราแบบจริงจังจริงจังเฮ้ยมาทำละคร แต่สุดท้ายแล้วก็ <laughs> โอเคเราก็ก็เล่นเล่นขำๆกันทุกคนมีความสุขแบบมันเป็นการ bonding อย่างหนึ่งเลยค่ะ
ว้าวในทันตแพทย์จริงๆ
อ๋อ
ใช่
ด้วย
คือแบบรุ่นน้องที่ที่เขาเพิ่งเข้าคณะหรือรุ่นพี่อะไรเงี้ยหลายๆคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนก็ได้มาทำกิจกรรมได้มาแบบซ้อมด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้ทุกคนดูสนิทกันมากขึ้น ไหม
ครับ
ทางทีมผู้กำกับเนี่ยมีอะไรที่อยากจะฝากถึงคนที่แบบสนใจหรือว่ากำลังตัดสินใจว่าจะมาดูละครเรื่องนี้ดีไหม
ถ้าเกิดสมมุติว่า ว่างกันนะครับก็อยากให้มาดูละครเรื่องนี้กันเพราะว่า ทุกๆคน ทั้งทีมผู้กำกับทุกทีมเนี่ยตั้งใจทำกันมากครับแล้วก็ ลงแรงกันไปเยอะมาก ก็อยากให้มาลองดูกัน ว่าเป็นยังไง แล้วบอกด้วย
อื
อ้าว
ม
เมื่อกี้พี่กายเขาบอกว่าถ้าว่างให้มาดูแล้วถ้าไม่ว่างแล้วทำไงอ่ะพี่จี
ถ้าไม่ว่างก็ก็มาดูได้
ใช่
ก็เราเปลี่ยนจากความไม่ว่างจากเรื่องอื่นมาเป็นไม่ว่างเพราะดูเรื่องนี้ก็ได้อืมเพราะ
พูดถูก
อืม
ว่า อย่างที่ทุกคนพูดเลยก็เป็น สื่อรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นในคณะเรา ถ้ามีคนรู้จักอ่ะมาทำงานนี้ด้วยไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนอ่ะก็เหมือนมาเป็นกำลังใจให้เขาด้วย
ค่ะสุดท้ายก็ขอสามคำให้กับ YothiTheatre ค่ะเริ่มที่พราวก่อนเลย
วันพุธบ่าย
ไปพบกัน
ที่ชั้นสี่
งัดติง
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนค่ะ